เอา คุณปู่ทำอะไรเนี่ย สีไพรสาลีวงศ์ <laughs> โอ้ คุณปู่ลุยทุ่งเกือบแล้วครับ ไปได้หรือเปล่า โอ้ โอ้ โอ้โธ่ สีไพร เออ ลงไปกลางทุ่งเลย ปะโถ สีไพรบอก ลงไปเลยลงไปเลยพี่ลงไปเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวพาลงไปข้างล่างครับ แข็งโป๊ก ไปดูสิ โอ้วันนี้ตัวตึงเรามาครับ เหยียบเบรกยี่บ่ เอามา เบิ่งคุณปูลงรถครับ คุณปูอยู่หลังคุณปู โอ้ยแห้งได้รถ เออ โอ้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 เบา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  อ่า นี่ครับขึ้นลงทุกวัน จนแบบ เกิดความเคยชินเนาะ ปั๊มตัวเดินแรงครับคันนี้ โอ้โหดโหดโหดสายโหดสายโหด เออ ต่อยร้อยต่อยร้อย ฮะ เห็นเลยนะบ่ หาหมองจอดห่มหมดแล้วบางจอดหมองใดมันจอดห่มห่มหมด ขึ้นนี่ครับนี่มองขึ้นมองขึ้น โอ้ยเบิ่งลูกลัง ลูกลังแถวนี่ เออโถเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยครับโอ้ มาเบิ่งว่าผมสิได้ลูกลังเมื่อบานบ่มือนี่ <laughs> ตอนนี้ก็ เคลียร์ทางครับ นี่เคลียร์ฝั่งนี้นำเพราะว่ามันจะได้ลีกัน แอน แจ๋ว นี่ครับ ไปแล้วต้อยลอย เมื่อวานบ่ไปเรียนน้ำมูครับนี่ ว่ายางแท่นเครื่องขาดเฮ็ดยางแท่นเครื่องว่าซั่นว่า อันนี้หน้าเฒ่าแก่แมคโครครับ นี่ เก่าลงเก่าลงเพราะได้หลีกัน ไปละ โอ้เพิ่นตัด ต้นยังนี่ เพิ่นตัดลงครับ นี่หน้าเพิ่นคุณเถียงเพิ่น ของเฒ่าแก่แมคโคร เพิ่นเอาต้นไม้ลงหลายต้นตัวนี่ไหม ไม้เผาถ่านเพิ่นไหม อ่าอ่าขับลงมาขับลงมา รถต่อยลอยครับ เดี๋ยวให้ในครับว่าพลทหาร พลทหารบ่อยากเข้ากรมแล้ว แล่นดินได้เงินเด้ <laughs> อืม เมื่อวานพอเพิ่นไปครับมื้อนี้เพิ่นมาขับเองแต่ว่าพุ่นขั้นของเพิ่นพุ่นครับขั้นพุ่น ไปเฮา เดี๋ยวไปพุ่นละ หารถ เฮ็ดหยังกันน้อนี่ <laughs> เอาแมคโครอยู่ดากแล่นเลยครับ มันบ่ไปเด้ ฟรีไปซั่นว่า แหม พุ่น <laughs> คุณปู เอาคุณปูเขาห่มครับเออ เออ เออ ต้องเอาแมคโครอยู่ดากครับ เดี๋ยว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 พาลงไปเบิ่งเลย ไปไปไปยู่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  ยู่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  โอ้ อยู่เอกอยู่เอก เอ้ยไปไป ไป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  เหยียบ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  ไปไปไป โอ้ ต่อยหมื่นต่อยหมื่น คุณปูหมื่นครับ ดินมันเปียกดินมันเปียก จอดนี่ละ มันหมื่น โยกถอยที่ล่ะ <laughs> โอ้ เหยียบใจขาดเลยพี่น้องมันบ่ไปมันเปียกน้ำน้ำหมอกครับน้ำหมอก อ่ะ นี่ครับสีดึงให้นี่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 ให้น้อยนี่ละนี่ สีดึงให้นี่ครับไปแล่นไปขึ้นหันละ มาเบิ่งว่าสิแล่นได้บ่ นะครับ นี่ครับแล่นอยู่นี่ครับ เฮียนพ่อใหญ่นี่ คันแล่นบ่ได้ก็มาขึ้นทางนี้ครับไปนี่ อ้อมแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังครับถือว่าบ่ไกล เคลียร์ทางเคลียร์ทาง โอ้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  งาไม่แหงงาไม่แหง อ่ะทำการ ปลดเลือดน้ำแล้วครับนี่ อุปกรณ์ปลดเลือดน้ำลวดน้ำเลือดน้ำว่าซั่นนะ ปลดลวดน้ำเรียบร้อยนะครับผม โอ้ย เพิ่นมีหมอง ต่ออยู่พี่เส้นล่าง ไปตัดของเราโอ้ยพ่อใหญ่หายหัวแล้วนี่ <laughs> โอ้ยพี่ห้อยเพิ่นต่อไปบ่พากันเห็น เบิ่งหนูสิแล่นออกมาบ่ มาเบิ่งมาเบิ่งบาดนี้ หนูสิออกหูใดหนูสิออกหูใด มาลุ้นกัน สิมีหนูบ่พี่น้อง มั่งขั้นแดนแล่นรถ หนูจอน้ำ หัวหมดครับขั้นแดน ไปเอามามัน เฮ็ดให้ให้มันขาด ขั้นมันขาด เดี๋ยวไปเอาเสาหัวออกก่อน โอ้พี่ขวยหนูอยู่พี่ นู่นครับขวยหนู โอลิงแป๊บหัวครับ น้ำมันไฮดรอลิกย่อยปอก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 เลย หนูออกข้างไหนวะ นี่หนูออกวะพี่น้อง ที่ขวยหนูอยู่นี่ มันมีอยู่นี่ หาหนูสันว่าสีไพ่ว่าหาหนู บอกว่าเนาะหนูเนาะ ฝุ่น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  บ่ยอมออกมาจากหูเลยครับหนู มีแต่ขวยซื่อๆ แต่ว่าหนูจักอยู่ไสบุนี่ เข้าเจ้าใส่บ่วงไปกินแล้วมั้งป่านนี้ บรรยากาศการทำงานของทีมงาน รถดำรถแมคโครครับ ฝั่งอุบลราชธานีเฮานะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า อาจจะบ่ อ่า มีรถรอ คือจังฝั่งสุรินทร์บุรีรัมย์ นะครับ แต่ก็ ทำงาน มีงานเฮ็ดนี่ก็ดีแล้วนะครับ มื้อเช้านี่ก็จ่ายเงินที่ไปแล่นงานอยู่บ้าน โนนใหญ่เลยแหละ นะครับก็ได้มาโอ้เพิ่นจ่ายบ่ทันหมด ตกประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ รวมเบ็ดเสร็จ เพิ่นเก็บมาได้เพิ่นก็เอามาจ่ายก่อนเพิ่นเก็บมาได้ส่วนในบ้านครับก็ได้มาพัน พันเจ็ดพันแปดนี่แหละครับ อ่า ประมาณพันแปดร้อยบาทนะ อยู่ในกระเป๋าพุ่นละใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว แล่นงาน มือเดียวได้เงินพันแปดก็โอ้ เอาใส่เองเนาะ มาต่อยมาต่อย เดี๋ยวให้ต่อยลอยเขาก่อนเลยครับ มามา วู้วู้ มามา มา ต่อยลอยครับ ประเดิมเลยคนแรกเพราะว่าหมู่บ้านบ่ยอมไปนะหมู่ หมู่บ้านว่าเปลี่ยนแท่นเครื่องว่าซั่นว่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวตึง แห่งนครบัวงามครับ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ ตัวตึงแห่งทีมงานป่าหก เอ้ย อ่า ไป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  เอาเบิ่งต่อยร้อยสีได้บ่ อ่ะ คันแรกครับ อ่าพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่เขามาแล้วก็ฝากไว้คือเก่าครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับ เดี๋ยวสิพาติ อ่า ชมคลิปต่อไปครับผม